วางนี่เลยลูกจะไลฟ์สด หายยัง เปิดยัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้คุณแม่พามา เที่ยวสมุทรสาครเรือนชายน้ำพอดีตอนนี้มันหน้าแล้งอ่ะคุณผู้ชมปกติน้ำมันจะเต็มหน้าแล้งมันก็เลยแบบว่าแห้งขอดแบบเนี้ยตรงนู้นจะเป็นทะเลตรงนี้จะเป็นแม่น้ำแม่กลอง นะคะสมุทรสาครไง ก็เลยมานั่งตรงนี้คือแบบถ้ามาช่วงเย็นมันก็จะดีอะว่าแม่จะได้ถ่ายบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินแต่ว่าพอดีวันนี้คุณแม่มีหมายกำหนดการเยอะเพราะว่าสี่ทุ่ม สี่ทุ่มคุณแม่เนี่ยต้องไปถึงบ้านมดดำไปถ่ายรายการคุยแหลกแดกดึก ถ่ายรายการประมาณตอนตีหนึ่ง <laughs> คุณแม่ก็เลยแบบวันนี้เบื่อเบื่อก็เลยปิดร้านแล้วก็เมื่อเช้าก็ไปพี่เดสกามาแล้วอันนี้มานี่แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายสี่โมงอ่ะเราก็จะไปอีกที่หนึ่งแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ไปนอนถึงสามทุ่มค่อยออกจากบ้านไปถึงบ้านมดดำสี่ทุ่มเขาจะมีช่างแต่งหน้าทำผมให้คุณแม่นะคะอันนี้เป็นห่อหมกมะพร้าวอ่อนคุณผู้ชมเนี่ยดูสิเนี่ย ห่อหมกมะพร้าวอ่อนโอ้โหน่ากินมากมีมะพร้าวแปะมาอย่างนี้เลยนะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมแล้วนี่ก็เป็นห่อหมก ห่อหมกห่อหมก นี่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 ห่อหมกมะพร้าวอ่อน ห่อหมกมะพร้าวอ่อนค่ะ ห่อหมกทะเล นี่นี่นี่ มีปลานี่นี่นี่ปลาด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่นี่นี่ อืม ใช้ได้นะห่อหมกเขาอะ เครื่องแกงเขาแบบรสชาติมันเจ้มจน อืม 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 เนื้อมะพร้าวกินอร่อยมากเลยคุณผู้ชม ปลาเขาสดมาก อืม อืม อร่อยมาก เข้มข้นทิชชู่ลูกทิชชู่มา อร่อยมาก รสชาติเข้มข้นเลยคุณผู้ชม ผ่านเลยแล้วก็ข้าวเขาข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิเอาน้ำมาเปิดมา อ่าต้องเทออกแม่จะมาชงอันนี้ตักน้ำแข็งมาสี่แก้วเอาน้ำมาก่อนเอาเอาสติกเกอร์ออกไม่โฆษณาให้มัน เอาออกเลยสติกเกอร์ขวดอ่ะเอาออก เอาไม่เอาไม่โฆษณาให้ของฉันถ้าโฆษณาต้องจ้างฉันแสนห้า อันนี้ฉันไปกินเสียตังค์เอาแก้วมา แก้วมาไม่จะเตะนะ ไม่ไม่จะเทน้ำออกมันเยอะไปหนูใส่น้ำแข็งมาสี่แก้วเตรียมไว้ คุณผู้ชมคะก่อนรับประทานอาหารเราก็จะดื่ม Slim Drink Fiber Slim Drink ขอแก้วอีกใบลูกน้ำมันเยอะไป Slim Drink Fiber เนี่ยถ้าเรารับประทานก่อนอาหารมันจะช่วยดักจับไขมันแต่ถ้าเรารับรับประทานหลังอาหารมันจะช่วยเผาผลาญคุณผู้ชมเอาน้ำเย็นแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้แม่จะชงสามซองนะคะเทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กินลงไปเนี่ย พรุ่งนี้นะพุงยุบเลย มันจะเอาออกหมดคุณผู้ชมแปดชั่วโมง นะคะอร่อยมาก อันนี้มันจะมีตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่คุณผู้ชมอร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆเนี่ย มันจะมีวิตามินซีเยอะมากนะคะก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเนี่ยเราก็ดื่มก่อนรับประทานอาหารวิธีกินง่ายมากใช้น้ำเย็นนี่ค่ะคุณผู้ชมเช็คแบบนี้เลยอ่ะส่งน้ำแข็งมาให้แม่แล้วลูก เนี่ยคุณผู้ชมเช็คแบบนี้เลยเอามาอีกน้ำแข็งมาอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเทแบบนี้เลยเนี่ยสีน่ากินมากเข้มข้นโอ้โห น่ากินสุดๆเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ สะดวกสบายมากเลยค่ะเดี๋ยวแม่เทน้ำลงไปล้างขวดนิดนึงเสียดาย เนี่ยชงกับน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาได้เลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหนี่นี่นี่ ดูสิคะ พดพดเนี่ยเขาเขาเขาซื้อแม่ไปกินสิบกล่องนะ ร้อยซองพด เอฟ ซี เราอะน้ำหนักเขาลดเลยนะคุณผู้ชมน้ำหนักเขาลดเลย น้ำหนักเขาลดไป สิบกิโลเลยนะกินแค่หนึ่งเดือนเนี่ย พดอะ น้ำหนักลดไปสิบกิโลเลยเอาเอาขยะใส่ถัง เอาเอาถังมาให้แม่หน่อยแม่ลุกลำบากเพราะ ผ่าตัดยังไม่ถึงเดือนไม่ค่อยมีแรงไงเออเอาไว้ตรงนี้ เพิ่งจะสิบเก้าวันเออแม่เอาน้ำแข็งใส่มาเยอะๆหน่อยอีกสองแก้ว เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้รับประทานก่อนอาหารมันจะดักจับไขมันรับประทานหลังอาหารมันจะช่วยเผาผลาญแล้วรับประทานก่อนนอนไปอีกแปดชั่วโมงตื่นขึ้นมาพุงยุบขับถ่ายออกมาหมดเลยทำให้เราผิวใสอันนี้นะคะซองหนึ่งนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้มันจะเป็นตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ ซองหนึ่งอาจจะมีตระกูลเบอร์รี่เนี่ยประมาณหนึ่งกิโลในนี้สามซองสามกิโลแบบว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบชอบกินชอบกินแบบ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 ผลไม้บางคนขี้เกียจมาเตรียมมาอะไรเดือดยัง น้ำเดือดยังมันต้องมีช้อนให้แม่ชงนะช้อนเนี่ยลูกรักแบบชงกาแฟ มาตั้งตรงนี้เลยตั้งตรงนี้เลยลูกถ่ายไลฟ์สดอยู่คนดูจะได้เห็นเออ นี่ค่ะอันนี้ต้มยำกุ้งนะคะคุณผู้ชม ไม่ต้องจะดื่มอย่างนี้เลย หาแก้วแบบสำหรับชงร้อนได้นี่เดี๋ยวมันแตกสองใบสามใบเพราะมันสามอย่างกับช้อนชงชง เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ต้มยำกุ้ง น่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆ จริงๆอ่ะแม่ยังกินอาหารทะเลไม่ได้นะมันต้องหนึ่งเดือนนะ แต่ว่าอันนี้อันนี้ฝ่าฝืนนิดนึงนะคุณผู้ชมชิมนิดนึง เขาไม่ให้กินอาหารรสจัดนะแต่จะให้คุณผู้ชมดูไงนี่กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งตัวใหญ่ๆ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆเลย น่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆอันนี้เวลาเรารับประทานชายทะเลมันก็ลมพัดไม่ร้อนเลยนะตอนแรกคุณแม่นึกว่าโอ้ย ฉันมาถ่ายตอนเนี้ยมันน่าจะร้อนไม่ร้อนเลยเนี่ยลมพัดมาเย็นมากเลย มีลมพัดมามันเป็นความเย็นของธรรมชาติอ่ะคุณผู้ชมมันเย็นมากเลยตรงนู้นเขาก็แบบมีบรรยากาศสวยมากนะเขามีที่แบบนั่งถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะ มีที่นั่งถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนี่ค่ะสลิมดิ้งไฟเบอร์กล่องละห้าร้อยบาทไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมีอย.มีฮาลาลนี่ค่ะคุณผู้ชมมีอย.มีฮาลาลนะคะ เนี่ย ห้าร้อยบาทไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อย สิบสองกล่องต่อกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคุณผู้ชมซื้อไปขายซื้อไปขายกำไรละลงทุน สองพัน กำไรละ สี่พัน บาทอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ย เว้ยอันนี้เดี๋ยวลมพัดมันจะหล่นลงไปในทะเลหรือเปล่ากลัวอันนี้ลองไว้หน่อยเดี๋ยวหล่นลงไปในทะเล กลัวลมมันพัดลงหล่นลงไปในทะเลไงคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นทำท่าจะหล่นแต่ลมแรงสดชื่นมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ สลิมดิ้งไฟเบอร์กล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้าคำเป็นหัวเชื้อเราไม่ได้ผสมแป้งเลยนะแป้งโลไม่กี่บาทหัวเชื้อโลเป็นแสนแล้วก็ไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลอันนี้คนเป็นเบาหวานความดันก็กินได้นี่นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม ดื่มก่อนอาหาร ดื่มก่อนอาหารมันจะช่วย ดักจับไขมันดื่มหลังอาหารมันจะช่วยการเผาผลาญแล้วดื่มก่อนนอนนะคะคุณผู้ชมดื่มก่อนนอนเช้าแปดชั่วโมงตื่นจะมาพุงยุบมันจะดีท็อกล้างลำไส้ ดีท็อกล้างลำไส้ทำให้ลำไส้ของเราสะอาดนะคะทำให้ลำไส้ของเราสะอาดมันจะทำให้สุขภาพเราดีและผิวพรรณเราสวยงามด้วย นะคะอ่ามาแล้วเดี๋ยวจะชงอันอื่นให้คุณผู้ชมดู ช่วยช่วยแม่หน่อยช่วยเทน้ำร้อนให้แม่หน่อยแม่ไม่มีแรงเพราะว่าผ่าตัดยังไม่ครบหนึ่งเดือน เทแบบครึ่งแก้วก็พอเดือดหรือยัง เออครึ่งแก้วก่อน มา ช่วยแม่หน่อยแม่ไม่มีแรงจะยกเลยช่วยลินพอลูกเดี๋ยวมันไม่อร่อย มามาไว้นี้กับช้อน มาช่วยหน่อย แม่ไม่มีแรง ช้อนมาลูกรัก เออขอบใจมากคุณผู้ชมค่ะอันนี้นะคะจะเป็นซิมสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่าตัวนี้นะคะมันจะมีสารคาโมไมล์ช่วยในการนอนหลับโปรตีนเบอรี่มีวิตามินซีตั้งห้าร้อยเท่าอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอร่อยมากหวานหอมอร่อยมากดื่มร้อนๆแบบนี้ก็ได้แต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยคุณผู้ชมจะดื่มเย็นก็ได้แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะใส่น้ำแข็งแบบเย็นๆเอาช้อนใส่มาด้วยลูก นี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตากล้อง insert มา insert มา insert มาค่ะ สลิมนิ้งช็อกโกแลตมอคค่านะคะดื่มก่อนอาหารมันจะดักจับไขมันดื่มหลังอาหารมันจะช่วยการเผาผลาญอาหารนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมดื่มเนี่ยมันจะอิ่มนานมันจะควบคุมความหิวแปดชั่วโมงเลยทำให้เรากินข้าวไม่ลงนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่อันนี้ต้องใช้น้ำร้อนนะคะน้ำร้อนชงอย่างเดียวเลยค่ะน้ำร้อนชงอย่างเดียวเลยนะคะอันนี้จะมีอ่ะ สารสกัดจากโปรตีนจากถั่วลันเตาขาวนะคะข้าวกล้องงอกนี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเราก็คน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 ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นก้อนๆก็คือสารสกัด จากข้าวกล้องงอก ถั่วขาวโปรตีนจากถั่วลันเตาขาวค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ คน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 กินร้อนๆนี่ก็อร่อยเลยนะคะแต่ว่าอากาศร้อนนี้ชงเย็นเลยนี่ค่ะเข้มข้น ซองเดียวเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ยช่วยในการนอนอันหลับด้วยเพราะว่ามันจะมีสารสกัดจากคาโมไมล์ค่ะส่วนอันนี้นะคะคุณแม่จะมาชง อันนี้ตั้งไว้เผื่อกล่องมันปลิว นี่ค่ะอันนี้สลิมดิ้งเฟสปูชิโน่นี่ค่ะ กล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายนะขายเพียงแค่สองร้อยเราต้องใช้น้ำร้อนชงนะคะนี่อร่อยมากมันจะมีกลิ่นส้มยูสุกกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมเป็นหัวเชื้อเลยคุณแม่ขายถูกที่สุดในประเทศไทยเลยนะเนี่ย ขายถูกที่สุดในประเทศไทยเลยเราขายราคาส่งคนอื่นขายห้าร้อยเก้าสิบคุณแม่ไม่ขายเลยคนอื่นใส่แค่ห้าซองนะคุณแม่ใส่ คุณแม่ใส่สิบซอง เป็นหัวเชื้อไม่มีแป้งผสมค่ะของเรานี่เป็นหัวเชื้ออะไรนี่แล้วมีกลิ่นส้มยูสุ อร่อยกว่าแบรนด์ดังๆแบรนด์ดังๆแก้วหนึ่งหลายร้อยนะของเรานี่แบบว่าเนี่ย ตกยี่สิบบาท รับประทานก่อนอาหารมันก็จะดักจับไขมันรับประทานหลังอาหารมันจะช่วยในการเผาผลาญอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมความหิวด้วยทำให้เรากินอะไรไม่ลงแปดชั่วโมงนี่ค่ะ สลิมดิ้งเฟสปูชิโน่สลิมดิ้งเฟสปูชิโน่ค่ะอร่อยมากๆคุณผู้ชม อร่อยมากๆค่ะแล้วเดี๋ยวอันนี้นะคะคุณแม่จะมาชงนี่ สลิมดิ้งไดมอน สลิมดิ้งไดมอนเบอร์รี่อันนี้เป็นชามะนาวนะคะแล้วก็จะมีผสมตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะ เลยนะคะห้าร้อยไม่ขายห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยมีอย.มีฮาลาลนะคะ กล่องหนึ่งจะมีสิบซองคนอื่นใส่แค่ห้าซองนะของเราหัวเชื้อไม่มีผสมแป้งของเราใส่สิบซองซองละสิบห้ากรัมแป้งโลนึงไม่กี่บาทแต่หัวเชื้อโลเป็นแสนนี่คุณผู้ชมเข้มข้นหวานหอมอร่อยมากเราขายที่สุด มาขอน้ำแข็งแก้วหนึ่ง เราขายถูกที่สุดในประเทศไทย เอาน้ำแข็งมาแก้วหนึ่งลูกมันไม่เย็น เราขายถูกที่สุดในประเทศไทยเลยคุณผู้ชมขายถูกที่สุดในประเทศไทยเราขายส่งค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเราขายส่งนะคะ คุณ คุณแม่เนี่ยขายให้คุณผู้ชมถูกๆเพราะอะไรรู้ไหมคะตอบแทนพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามดูคุณแม่มาเราเป็นตัวแทนเราขายส่งเลยเอาน้ำแข็งใส่มาอีกลูกนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่นี่ซองดูสิคะเข้มข้นมากเลยซองยี่สิบบาท ตกยี่สิบบาทแล้วกล่องหนึ่งห้าร้อยคุณแม่ไม่ขายคุณผู้ชมซื้อจากคุณแม่ไปขายได้เลยในช่วงสงกรานต์นี้นะคะคนไทยเราถือว่าเป็นปีใหม่ไทยก็จะมอบของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารักนับถือเก็บได้สองปีแล้วแพคเกจจิ้งเราทำอย่างสวยงามเลย ห้าร้อยไม่ขายมีอย.มีฮาลาลนะคะอ่ะสแกน คิว อาร์ code เลยค่ะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์ มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี นะคะ อร่อยมากนี่คุณผู้ชมดูนี่นี่นี่ ดูสิคะเข้มข้นขนาดไหนชามะนาวแล้วก็มีตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นี่ค่ะชงออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะอร่อยจริงๆค่ะอันนี้ก็คือตัวนี้ค่ะเป็นช็อกโกแลตมอคค่านี่ค่ะถ้าคุณไปกินแบรนด์ดังๆแก้วหนึ่งหลายร้อยนะอันนี้ตกสามสิบบาท กล่องหนึ่งมีสิบซองสามร้อยบาทห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยส่งฟรีสี่กล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบกล่อง สองพัน ส่งฟรีมีอย.มีฮาลาลนะคะมีราคาอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วกล่องแพคเกจจิ้งสวยงามเอาไปมอบให้กับผู้ใหญ่ที่คุณที่คุณรัก คนที่คุณรักเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหเขาเก็บได้ตั้งสองปีและอากาศร้อนๆอย่างนี้ชงอย่างนี้ใส่น้ำแข็งกินอุ้ยสดชื่นอร่อยไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มี ไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลคนเป็นเบาหวานความดันกินได้เนี่ย ถูกมากเนี่ยตกสามสิบบาทมีสิบซองกินร้อนๆก็ได้ตอนเช้ากินปุ๊บเนี่ยมันจะควบคุมความหิวทำให้เราเนี่ยกินข้าวไม่ลงเนี่ยแปดชั่วโมงมันก็ทำให้เราผอมเนี่ยคุณแม่อันนี้พอดีช่วงนี้คุณแม่ผ่าตัดจมูกคุณแม่ไม่ได้กินอันนี้มาประมาณ สิบเก้าวันแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาแม่ผ่าตัดจมูกแม่จะเว้นเดือนหนึ่งแล้วค่อยกิน แม่กินพวกนี้อ่ะผลิตภัณฑ์แม่ผลิตเสร็จสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แม่กินไปหนึ่งเดือนน้ำหนักแม่ลดไปหกกิโล โดยที่ไม่ต้องตัดกระเพาะไม่ต้องตัดกระเพาะไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายเพราะคุณแม่ออกกำลังกายไม่ได้เพราะว่า ไขขาเส้นเอ็นหัวเข่า ขาดเส้นเอ็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะหมอไม่ให้ออกกำลังกายแล้วก็ช่วงนี้แม่ผ่าตัดจมูกซิลิโคนมันทะลุหมอก็ห้ามออกกำลังกายห้ามใกล้สัตว์เลี้ยงห้ามใกล้เด็กเพราะเดี๋ยวมันตบถูกจมูกเรานะคะก็ ดีมากๆคุณผู้ชมรับประทานแล้วเนี่ยมันลดความอ้วนเลยกินก่อนอาหารมันจะดักจับไขมันกินหลังอ่ะลนอ่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่สลิมลิงเฟปปูชิโน่สลิมลิงเฟปปูชิโน่นี่กล่องหนึ่งห้าร้อยบาทมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมเป็นหัวเชื้อไม่มีแป้งผสมนะคะอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆที่แก้วหนึ่งหลายร้อยเลยมีกลิ่นส้มยูสุนะคะคุณผู้ชมกล่องหนึ่งสิบห้ากรัมมีสิบซองคนอื่นนะมันใส่แค่ห้าซองแต่แม่เนี่ยใส่สิบซองเลยคุณผู้ชมใส่สิบซองเลยเนี่ยใส่สิบซองเลยแล้วเข้มข้นอร่อยมากอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆเนี่ย คนได้รับไปก็ถูกใจติดใจกันทุกคนเลยเนี่ยคุณผู้ชมใส่น้ำแข็งกินเนี่ยใส่น้ำแข็งกินเห็นไหมนี่ซองเดียวนี่หัวเชื้อเลยนะนี่หัวเชื้อเลยเนี่ยเข้มข้น ยี่สิบบาทแก้วนี่ยี่สิบบาทเองคุณผู้ชมเนี่ย แบนกินแล้วมันจะควบคุมความหิวทำให้เราอะกินข้าวไม่ลงเลยแปดชั่วโมง มันก็เลยทำให้น้ำหนักเราลดแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยกินก่อนอาหารมันจะช่วยดักจับไขมันกินหลังอาหารมันจะช่วยการเผาผลาญอาหารแล้วช่วยในการขับถ่ายด้วยช่วยระบบขับถ่ายด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะมันก็เลยทำให้แบบว่าแล้วก็ที่สำคัญคือแบบไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ทำให้แบบคนที่เป็นโรคเบาหวานที่กินได้คนที่เป็นโรคความดันสูงก็กินได้ไงคะเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณแม่กินน้ำผลไม้ปั่นใช่ไหมและ เอฟ ซี คุณแม่มาว่าคุณแม่แบบคุณแม่รู้หรือเปล่าว่ากินน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยมันเป็นอันตรายแล้วแม่ก็ด่าไปบอกโอ๊ยไอ้โน่นก็แดกไม่ได้ไอ้นี่ก็แดกไม่ได้มันก็ไปแดกหัวเชื้อในร้านสะดวกซื้อนั่นน่ะมีแต่หัวเชื้อกับเอ่อเอ่อเอ่อยากันบูดเขาต้องใส่ยากันบูดไม่ให้มันบูดไงก็หัวเชื้อแล้วก็ใส่สีไงนั่นน่ะมึงแดกอย่างนั้นไปเถอะ แดกน้ำผลไม้ปั่นก็ยังบอกแดกไม่ได้ไปเชื่อหมอชีวิตนี้ก็ไม่ต้องแดกอะไรละไม่ใช่ตายแล้วไปเคาะโลงบอกให้กูแดก พอตายแล้วมันก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วจริงไหมอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามันเรายังมีตัวช่วยตรงนี้ก็คือกินแล้วมันอร่อยมันสดชื่นนะอากาศมันร้อนอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ยเข้มข้นมากเลยนี่ใส่แค่ซองเดียวนะขนาดใส่น้ำแข็งนะชอบกินเย็นๆเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำแข็งเติมลงไปเติมลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยใส่น้ำแข็งเติมลงไปเนี่ยสดชื่น สดชื่นมากๆเลยดื่มทั้งวันเช้าดื่มอันนี้เลยค่ะเฟปปูชิโน่ดื่มร้อนก็ได้กินกับปาท่องโก๋ก็ได้กินกับเค้กอะไรก็ได้ดื่มเย็นก็ได้เพราะอากาศมันร้อนจะตายใช่ไหม เช้าดื่มเฟปปูชิโน่ นะคะระหว่างวันดื่มอันนี้เลยสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่นะคะก่อนนอนดื่มอันนี้เลยค่ะ สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่านะคะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะลดความอ้วนพุงยุบนี่เลย <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะคุณผู้ชมก่อนนอนดื่มอันนี้เลยสลิมดิงไฟเบอร์ นะคะก่อนนอนแปดชั่วโมงตื่นขึ้นมาพุงยุบเลยนะคะมันจะดีท็อกล้างลำไส้ดีท็อกล้างลำไส้ทำให้ลำไส้เราสะอาดพอลำไส้เราสะอาดเรากินอาหารใหม่ๆเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสดชื่น ทำให้เราสดชื่นคุณผู้ชม อาหารเรากินอาหารอร่อยแล้วพุงแฟบคุณแม่เนี่ยพดพดซื้อแม่ไปเนี่ยพดลดไปเดือนเดียวนะ พดซื้อไปสิบกล่องนะแต่พดยังกินเหลือสามกล่องพดลดไปสิบกิโลมีคุณนายท่านหนึ่งเนี่ย ท่านซื้อไปกินน้ำหนักท่านร้อยกว่าโลตอนนี้ท่านลดไปสามสิบกิโลแล้วคุณนายท่านนี้คุณนายท่านนี้นะมาซื้อกับแม่ไปเนี่ย เอ่อสี่พันกล่องแล้วนะคะ นางซื้อเอาส่งไปขายต่างประเทศแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนฝูงแล้วก็ไปขายที่ทำงานของนางนางส่งพนักงานมาซื้อเลยนะคะแล้วนางขอบคุณแม่เลยนางบอกว่าขอบคุณแม่ลีน่านะคะที่ที่แบบช่วยผลิตสินค้าดีๆทำให้นางไม่ต้องไปตัดกระเพาะนางไม่ต้องอดอาหารนางไม่ต้องออกกำลังกายแต่นางกินสลิมดิ้งไฟเบอร์นางลดไปสามสิบกิโลเราก็ดีใจเราก็แบบมีความสุขไงว่าโอ้โหแบบ แบบว่าเราทำผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วมันถูกด้วยไงเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย กล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยห้ากล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบสองกล่องสองพันส่งฟรีตกกล่องละร้อยเจ็ดสิบเองนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องลงทุนมากสำหรับคนที่แบบว่าดู TikTok อยู่นะคะคุณแม่กำลังหาพันธมิตรที่เป็นนายหน้า TikTok นะคะเข้าไปในอ่า TikTok Shop อะ หาที่แบรนด์ที่แบบว่า Slim Drink เอ็ก Drink Fiber เอ็ก Drink Frappuccino เอ็ก Drink Lemon Berry เอ็ก Drink ช็อกโกแลตมอคค่า มาเป็นพันธมิตรทำให้รวยไม่ต้องส่งของไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องลงทุนนะคะคุณแม่ให้เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็ขายแล้วก็รวยอย่างคุณแม่เนี่ยต้องต้องลงทุนเป็นสิบสิบล้านต้องรอขออย.ขอฮาลาลใช้เวลาตั้งแปดเดือนคุณผู้ชมไม่ต้องเลยมาเป็นพันธมิตรกับแม่เอาสินค้าแม่ไปขาย แค่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแพ็คของเราทำให้คุณหมดไงเราแพ็คของเราลงทุนให้คุณหมดเราส่งของให้คุณหมด คุณได้ละร้อยละยี่สิบห้าบาท เขาเรียกว่านายหน้า TikTok สำหรับคนที่อยู่ใน TikTok นะคะพอดีแม่ลืมเอาโพยมาที่ว่าวิธีเข้า TikTok Shop อ่ะ ยังทำไม่เป็นยังต้องให้คนมาสอนตะกล้องแล้วมันเป็นคนไลฟ์ใช่ไหมมันจะได้ทำให้แม่ไง แม่ยังทำไม่เป็นไงเดี๋ยวต้องให้ให้คนที่เป็นมาสอนตะกล้องไงให้ตะกล้องพอไลฟ์เข้าไปในตะกร้า TikTok Shop คนจะได้แบบสั่งของได้ไง แต่สำหรับคนที่ดูอยู่นะคะสามารถสั่งของจากแม่ได้เลยโดยโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือ ไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ค่ะหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสแกน คิว อาร์ Code เลยนะคะนี่เป็น ไลน์ คิว อาร์ Code ค่ะ นะคะ ไลน์ คิว อาร์ Code อร่อยทุกอย่างแล้วก็เอาไปขายก็รวย นะคะและที่สำคัญก็คือ ไอ้ที่เราไปกินร้านดังๆใหญ่ๆแก้วหนึ่งหลายร้อยนั่นมันมีไขมันทรานส์มันมีคอเลสเตอรอลมันมีน้ำตาลของเราไม่มีของเราไม่มีดิคุณผู้ชมดูเสร็จเนี่ยซองเดียวยังเข้มข้นขนาดนี้ขนาดใส่น้ำแข็งตั้งเยอะนะคะอันนี้ก็สลิมลิงเฟปปูชิโน่ดูสิคะเข้มข้นมากเลยอันนี้ก็คือสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่าเข้มข้นมากๆเลยเดี๋ยวจะคนให้คุณผู้ชมดูนะคะนี่นี่นี่ขนาดเราใส่น้ำแข็งนะเนี่ยคุณผู้ชมดูแต่ว่าเข้มข้นขนาดไหนนี่ซองเดียวเองนะนี่สลิมลิงเฟปปูชิโน่อันนี้จะมีรสส้มยูสุกนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะอร่อยจริงๆโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ค่ะหรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท ลีน่าดักแกงแม่เราสั่งปูทะเลนึ่งนมไข่ มันใช้วิธีนึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่จริงๆเนี่ยแม่ยังกินอาหารทะเลไม่ได้นะ ตอนนี้วันนี้สั่งมาเนี่ยเพื่อที่ให้ตากล้องกินแล้วก็รีวิวให้คุณผู้ชมดูนะคะแล้วก็บรรยากาศของทะเลแต่ว่าตรงนู้นน่ะเป็นทะเลตรงนี้เป็นแม่น้ำแม่กลองแต่ว่ามันมันแล้งจัดไงคุณผู้ชมพอมันแล้งจัดอ่ะมันก็จะแห้งตื้นเขินแบบนี้นะคะแต่บรรยากาศก็สวยอยู่นะคะคุณผู้ชมสวยอยู่ค่ะ รอเขาอยู่รอ นี่ค่ะอร่อยมากๆอร่อยมากๆเลยอันนี้นะคะสลิมนิ้งสลิมนิ้งไฟเบอร์สลิมนิ้งไฟเบอร์ค่ะคุณผู้ชม คนให้คุณผู้ชมดู เอาช้อนให้หน่อย เอื้อมไม่ถึง นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่สลิมลิงไฟเบอร์สลิมลิงไฟเบอร์อันนี้จะเป็นตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นะคะรับประทานก่อนนอนรับประทานก่อนนอนแปดชั่วโมงพุงยุบค่ะกินอะไรเข้าไปมันออกมาหมดแล้วมันจะล้าง ลำไส้เราให้ลำไส้เราสะอาดพอลำไส้สะอาดเนี่ยมันก็จะดีต่อผิวเราไงผิวในร่างกายมันล้างสารพิษออกจากร่างกายของเราเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ที่ฝุ่นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมคุณผู้ชมละบรรยากาศที่มันร้อนอบอ้าวอย่างนี้แล้วก็อาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปเนาะทีนี้ถ้าเราล้างลำไส้ด้วยสลิมดิ้งไฟเบอร์ มันก็จะขับถ่ายออกมาหมดนะคะขับถ่ายออกมาหมดคุณผู้ชมแล้วก็ได้ยังอ่ะมาแล้วบ้าง <laughs> มาหรือยัง มาแล้วบ้างมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมเจ้าขามาแล้วเจ้าค่ะอ่ะผักอันนี้ไปตั้งนี้เลยลูกมาแล้วเจ้าค่ะคุณผู้ชม มาแล้วนี่ปูไข่ นึ่งนมสด ปูไข่นึ่งนมสดนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาน่าจะแซ่บอยู่นะคะ อ่าเอาข้าวเปล่าไหมคะตากล้อง นี่นี่ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะว่า เอาเอาขอช้อนมาใหม่สิลูกอันนี้มันเละช้อนตะเกียบไอ้ซ่อมใหม่เดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมดู นี่ปูทะเล ปูทะเลค่ะคุณผู้ชมปกติเราไปร้านลุงพลโพทะเลบางปูใช่ไหมลุงพลจะจัดจานใหญ่ๆให้เลยที่แม่พาไปถ่ายรายการหลายๆที่นะหลายช่องวันนั้นที่อมรินทร์ทีวีอ่ะนะจานนั้นที่ลุงพลจัดให้อ่ะจานนั้นน่าจะเป็นหมื่นนะ ลุงพลก็แบบเต็มที่กับแม่เลยอันนี้แบบอันนี้ตัวนี้กิโลอ่ะลูก
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่ะให้คุณผู้ชมดูไข่
ที่ร้านประมาณสี่ตัวโล
อ่านี่นี่สี่ตัวโลนะคะคุณผู้ชมนี่ปูไข่นึ่งนมสดปูไข่นึ่งนมสดแล้วก็นี่ก็จะมีไข่เห็นไหมคะมีไข่เห็นไหมคะคุณผู้ชมมีไข่นะคะปูไข่นึ่งนมสดค่ะน้ำจิ้มเขาน่าจะแซ่บอยู่แต่ว่าวันนี้คุณแม่ชิมชิมให้ดูไม่ได้เพราะว่าคุณแม่กินอาหารทะเลไม่ได้คุณแม่ผ่าตัดจมูกนะสำหรับวันนี้ก็ให้คุณผู้ชมว่าวันนี้เรามากินตรงเนี้ยก็อร่อยอาหารค่ะอร่อยใช้ได้เลยโดยเฉพาะน้ำจิ้มมาดูน่าจะแซ่บเลยแหละแล้วก็ปูพอดีมันเป็นอาหารทะเลแม่ยังกินไม่ได้แล้วก็ต้มยำเขาแซ่บมากใช้ได้เลยแล้วก็ห่อหมกมะพร้าวอ่อนเยี่ยมเครื่องแกงเขาเข้มข้นลาไปก่อนสวัสดีค่ะ